ชิมได้เลยลูกค้า3 โล 50 บาทครับ6 โล 100ที่ลองกองหวานครับ6 โล 100ไปดอกไปลูกค้า3 โล 50 บาทแล้วแต่เข้ามาชิมฟรีแล้วลูกค้า3 โล 50 บาทครับวันนี้ครับลองกองหวานเจี๊ยบ ไปลองจ่ายกันแพงนี่3 โล 50 บาทครับ6 โล 100ครับลูกค้าครับลองกองหวานครับรีบมาเลยแล้วไปลองจ่ายกันแพงครับลูกค้าครับเอาไป3 โล 50 บาทครับวันนี้ครับลองกองหวานครับรีบมาเลยลูกค้า ฝรั่งแช่บ๊วยถุงละ20 บาทครับไวได้ ฝรั่งแช่บ๊วยถุงละ20 บาทที่เดินเข้ามาชิมฟรีแล้วนี้ฝรั่งแช่บ๊วยครับขายถุงละ20 บาทครับรีบมาเลยลูกค้าแล้วไปลองจ่ายกันแพงนี่ฝรั่งแช่บ๊วยถุงละ20 บาทครับรีบมาเลยลูกค้าครับฝรั่งแช่บ๊วย ลองกอง3 โล 50ครับลองกอง มากันทานนี่ฝรั่งแช่บ๊วยถุงละ20 บาทครับฝรั่งแช่บ๊วยแล้ว ขายถุงละ20 บาทพี่ฝรั่งแช่บ๊วยครับรีบมาเลยลูกค้าครับฝรั่งแช่บ๊วยแล้ว เดินเข้ามาชิมฟรีเลยลูกค้า3 โล 50ครับรีบมาเลยลูกค้าลองกองหวานได้3 โล 50 บาทแล้ว เอาแค่หมดโบราณที่หมูยังอยู่ผักยังอยู่ที่เดินมาตรงนี้ครับลองกอง3 โล 50ครับลองกองแล้ว เอาเลยลูกค้า3 โล 50 บาทครับ6 โล 100ครับคุณพี่ครับ ชิมได้ครับคุณพี่ชิมได้3 โล 50ครับชิมฟรีได้เลยแล้ว ลองกองหวานที่3 โล 50 บาทครับลองกองหวานแล้ว รีบมาเลยลูกค้า3 โล 50 บาทครับไปได้ไวเลยแล้ว6 โล 100พี่ลองกองเอาไป6 โล 100เดินเข้ามาชิมฟรีลูกค้า3 โล 50 บาทครับไปเลยแล้ว โลเดียว20 3 โล 50ที่ลองกองหวานครับ3 โล 50 บาทครับไวได้ไวเลยแล้ว เดินมาตรงนี้ที่3 โล 50คุณพี่
ส้มตำไหมจ๊ะเอานะ
ลูกค้าลองกองหวานครับเดินมาตรงนี้3 โล 50ครับรีบมาเลยลูกค้าครับลองกองหวานเจี๊ยบเร็วนี้3 โล 50 บาทครับเอาแค่หมดบนร้านแล้ว ไวได้ไวเลยลูกค้า3 โล 50 บาทที่เดินมาตรงนี้ครับลองกองหวานยังอยู่แล้ว เอาแค่หมดบนร้านครับลูกค้าครับ3 โล 50 บาทที่เดินเข้ามาชิมฟรีแล้วนี้ลองกองหวานครับรีบมาเลยลูกค้าแล้ว ฝรั่งแช่บ๊วยถุงละ20 บาทพี่ครับฝรั่งแช่บ๊วยลองกองหวานขาย3 โล 50ครับลองกองหวานขาย3 โล 50 บาท เดินเข้ามาชิมฟรีเลยลูกค้า3 โล 50 บาทนี่ลองกองหวานแล้ว เอาแค่บทบนร้านที่ลองกองหวานเจี๊ยบไปลูกค้า3 โล 50 บาทครับลูกค้าครับลองกองหวานเจี๊ยบไปแล้ว6 โล 100เดียวพี่ลองกองหวานขาย6 โล 100ครับเดินมาตรงนี้ครับลองกองหวานขาย6 โล 100ไปได้ไวเลยลูกค้า3 โล 50 บาทครับวันนี้ครับลองกองหวานเจี๊ยบไปลูกค้า3 โล 50 บาทแล้ว
ต่อไป
ขาย3 โล 50ที่ลองกองหวานเจี๊ยบลูกค้าขาย 3 โล 50 บาทครับรีบมาเลยลูกค้าแล้ว
ตำปลาร้าเป็นปกตินะลูก
ปล่อยได้ไวเลยลูกค้า3 โล 50ที่ยังมากันทันครับลองกองหวานที่เอาแค่หมดบนร้านแล้วชิมก่อนได้ครับลูกค้า3 โล 50ครับเชิญเข้ามาชิมได้เลยแล้ว6 โล 100เดี๋ยวนี้ลองกองหวานเจี๊ยบ6 โล 100ครับลูกค้าครับลองกองเอาไป6 โล 100แล้ว
ไม่ล้าเผ็ดน้อย
ที่เดินมาตรงนี้ครับฝรั่งแช่บวยไม่ต้องจ่ายแพงครับไวเลยแล้ว
ตำป่า
เดินเข้ามาเลยลูกค้า3 โล 50ครับลองกองหวานนี่ 3โล 50 บาทแล้ว
พี่ใส่หมูยอด้วยใช่ปะ ใส่ไข่เค็มไหมวันนี้ ข้าวโพดใช่ปะหมูยอข้าวโพด
6 โล 100 ลูกค้าลองกองหวานขาย6 โล 100เดินเข้ามาเลยลูกค้า3โล 50ครับไวเลยแล้ว
พี่เอาห้านคิวนู่นไปยัง เอาห้าน
ฝรั่งแช่บวยถุงละ20 บาทที่เดินมาตรงนี้ครับฝรั่งแช่บวยครับรีบมาเลยลูกค้าลองกอง3 โล 50ครับลองกองหวาน3 โล 50 บาทแล้ว3 โล 50ที่ลองกองหวานเจี๊ยบเลยลูกค้าครับลองกองหวานเจี๊ยบไปแล้ว เดินเข้ามาเลยลูกค้า3 โล 50 บาทครับตอนนี้ครับลองกองหวานครับลูกค้าแล้ว3 โล 50 บาท
ตัวปูหอยใส่กระเทศด้วย ตัวปูหอย
ลูกค้า3 โล 50 บาทที่เดินมาตรงนี้ครับลองกองหวานครับรีบมาเลยแล้ว
ไม่เป็นไรแม่จะอมตะเค
เอาแค่หมดบนร้าน เอาแค่หมดบนร้านที่3 โล 50 บาทครับต้องไวหน่อยนะครับ
อันนี้ จบก่อน
มีแค่บนร้านแล้วนะ ไวได้ไวเลยแล้วฝรั่งแช่บวยถุงละ20 บาทครับรีบมาเลยพี่
จ้าเรียงอะไรอ่ะ
ลองกอง 3 โล 50 จะไป 2-3 พันหมดแล้วพี่ครับ3 โล 50จะไป2-3 พันแล้ว
อ๋อ
ชิมได้พี่ชิมได้เลยลองกองหวานครับชิมฟรีได้เลยพี่ เอาแค่บนร้านที่3 โล 50 บาทครับรีบมาเลยแล้ว
อันนี้ตัวเนาะ เปรี้ยวหวานนะ
6โล 100ลูกค้าลองกองหวานขาย6 โล 100ครับเดินมาตรงนี้ครับลองกองหวานขาย6
พ่อต้มจีนด้วย
โล 100ไวได้ไวเลยลูกค้า3 โล 50 บาทครับรีบมาเลยแล้ว3 โล 50 บาทแล้ว เดินเข้ามาชิมฟรีได้เลยครับลูกค้าครับ3 โล 50 บาทครับตอนนี้ครับลองกอง ยังไง2-3ท่านหมดแล้วนี่ลองกองหวานครับยังไง2-3ท่านครับรีบมาเลยลูกค้าลองกองหวานแล้ว
ที่เจ้าประจำมาตำปู
ไปลองจ่ายตังแพงที่3 โล 50ครับลองกองหวานเจี๊ยบ
เปรี้ยวน้อยไม่หวานเน้นเปรี้ยวใส่ข้าวโพดด้วยแล้วก็หมูยอหมูยอด้วย
เอาแค่เวลาลูกค้า 3 โล 50 บาทที่ลองกองหวานครับรีบมาเลยแล้ว
หมูยอ ต้องชิ้น
ไปลองจ่ายตังแพงที่3 โล 50ครับลองกองหวานเจี๊ยบเจี๊ยบเลยลูกค้าแล้ว เอาครับหมดเวลาลูกค้า3 โล 50ครับรีบมาเลยลูกค้าครับ3 โล 50 บาทแล้ว
เผ็ดน้อย จ้าจ้าแป๊บนึงจ้ะ เผ็ดน้อยนะอันเนี้ย เผ็ดน้อยไม่
นี่ลองกองหวานครับรีบมาเลยแล้วรีบมาเลยลูกค้าครับลองกองหวานครับไวเลยแล้ว ไปเลยลูกค้า3 โล 50 บาทครับรีบมาเลยลูกค้าลองกองหวานครับรีบมาเลยแล้ว3 โล 50ครับลองกองหวานแล้วไปได้เลยลูกค้า3 โล 50ครับรีบมาเลยลูกค้า3 โล 50 บาทครับไวเลยแล้ว
นอนบนหลังไกลเลย ใส่
3 โล
รถที่ไหนเปล่า
50 บาทครับรีบมาเลยลูกค้าครับหมดเวลาที่ลองกองหวานครับรีบมาเลยแล้ว3 โล 50 บาทครับวันนี้ครับลองกองหวานครับลูกค้า3 โล 50 บาทครับไวเลยแล้ว6 โล 100ที่ลองกองหวานขาย6 โล 100ครับไวได้ไวเลยลูกค้า6 โล 100 3 โล 50 บาทที่ครับลองกองหวานเย็บเลยลูกค้า3 โล 50 บาทครับไวเลยแล้วไปได้ไวเลยลูกค้า3 โล 50 บาทครับไวได้ไวเลยลูกค้าลองกองหวานครับ
พอทั้งนั้นนะ วันนั้นป้าทำปกติเลยสั่ง